จริงก่อนเลยนะ
เออแม่กินจริงจัง
มีอีก
เอาเลย
เลย
ไหม
พวกเรากินจริงจังมากพี่นัท
แม่กินเลย หนูกินจริงจังมาก
กินจริงเลยนะ
อืม อ่ะ
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดอีกแล้ว
หนูขายได้3,000บ้าน 600,000 นะมีอีกไหม
เติมอีก เดี๋ยวหนูเติมอีก
เติม1,000ได้ไหม
เติมอีก500ค่ะ
โอ้โห
1,000มาเลยลูกเนี่ยพี่นั่งกินกันอยู่ตรงเนี้ย1,000ก็หมดเชื่อเหอะ
ว่าของอร่อยอะอยากให้ทุกคนได้ลองกิน
1,000เลยเหรอ
1,000เลยเลยพี่จะได้ค่าคอมไง
อ๋อ
<laughs> ได้ค่ะ1,000อีก1,000ค่ะ
ว้าย
ท้าย1,000ชิ้นสุดท้ายค่ะ
พันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวไปเจอของพี่นัทกัน
ได้อุ้ยอย่าเพิ่งถึงพี่เลยขอพี่กินไข่ให้หมดก่อนนะ
เอาเลยค่ะเอาเลย
อร่อยมากเลยอะตอนเนี้ย เธอดูนี่
พี่นัทดูเด็กลงเนาะ
เนาะ
โอ้ยอุ่นค่ะ
ไม่เจอนานเลย
โอ้ไม่เจอเป็นปีเลย
อืมสวยตลอดขายอะไรของพี่นัทวันนี้ขายอะไร
ฮะ อีกหนึ่งคำไข่ลิปกับอาหารเสริมพี่เอง
เอ
เลิ
ใช
ศ
่
อ
จบงั้นเราไม่ต้องทำอะไรแล้วนะเจนแม่แรปเปอร์แบบปุ๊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 บ
อ่ะเติมของแล้วเติมของแล
มาเติมแล้วเติมแล้วอีก 1,000 บ้าน
้ว
ทำบ้านสุดท้าย
เติมแล้วค่ะอีก1,000บ้านค่ะ
อุ้ยเหลือ300แล้ว
อยากเอาไปลองผัดกับข้าวอ่ะ
เนาะ
เออ
อันนี้เอ้ย
คือกินกับไข่เจียวเฉยๆก็อร่อยแล้วอะ
เดี๋ยวลองผัดกับข้าวดูสิพรุ่งนี้
เนาะ
เพราะอะไรปะมันจะได้ร้อนด้วยน้ำพริกเย็นแต่น้ำพริกเย็นยังอร่อยเลยนะ
มัน ป้าน้อยง่วงเหรอ
ไม่ง่วงเลยค่ะแม่ไม่เคยค่ะ ใครง่วงแม่ไม่มี
ไม่มีพิรุธไม่มีใครมีพิรุธ
ไม่มีค่ะแม่ไม่
หนูหมดแล้วนะ4,000บ้านนะ
หมดแล้ว
ค่ะโอ้ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
พี่เจนนี่มากเลยค่ะ
ค่ะ
เอ อ
พี่การ4,000บ้าน
โอ้โห อร่อยมาก
ขายได้ทั้งหมด 700,000กว่าบาท
อร่อยมาก
โอเค
มาครับมันมีลิปอินใช่ไหมวันนี้
พี่ไม่ต้องรีบพี่กินไปเลยเดี๋ยวเราเอาของพี่เข้ารอ
ขอพี่กลืนน้ำแป๊บนึงนะ
พี่กินไข่เจียวไปเลย
ไม่รีบไม่รีบ เอาจะเอาของแม่มาตั้งไว้รอก่อน
กินไปเลยหนูเอาของมารอเฉยๆ
เอาของมารอเฉยๆให้แม่กินข้าวก่อน ใจจอยแม่
ใจจอยไปเลยค่ะนอนกินข้าวอาบน้ำ
ใจจอยไปเลย
เมื่อเห็นไอ้แคร์มานอนในไลฟ์
ทำได้หมดทุกอย่าง
เอาเลย
แต่นี่ให้นะเจนนี่ถอดขนตาละ
อืม
รู้ไหมเมื่อเช้าเห็นไปคอนเสิร์ตยังมีขนตาอยู่เลย
เมื่อกี้ลองขนตาให้ลูกค้า
อ๋อ
เอาไปไปไปพี่อากินอีกไหมคะโอเคค่ะ
เดี๋ยวพี่ปิดให้ครับ
ขอบคุณค่ะ
มา
มาถึงคิวนิสสัมมณีเลิศวรพงษ์แล้วค่ะ
เออ
มาค่ะมาเองเลยวันนี้นะคะ
ค่ะ
ต้องบอกว่ามี3ตะกร้าขอบคุณน้องเจนนี่ได้คิวพี่ถึง3ตะกร้าเลยจริงๆ
3ตะกร้าเดี๋ยวหนูให้12นาทีให้ตัวละ4
เสี่ยว นี่เชื่อว่า challenge มากเลยนะตั้งแต่เป็น influ มาเนี่ยคือขายของไป
challenge สุดๆ
talk ตามรายการเนี่ยวันนี้ มากี่นาทีนะ
12
12 นาทีอ่ะนิสสัมมณีเธอต้องทำให้ได้
อ่า
ขอตัว test ลิปด้วยนะคะ
เอาขายตอนไหนก่อนหนูปักหมุดให้
งั้นเอาลิปมันกันแดดก่อนเพราะว่าพี่ไม่ค่อยได้จัดโปรตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวที่มาจัดให้ในไลฟ์น้องเจนนี่โดยเฉพาะค่ะคนไทยเนี่ยต้องบอกว่ามีปัญหาหลักๆเลยคือกลัวปากดำปากคล้ำนะคะ
อ่า จ้ะ
ขอตัว test ลิปมันกันแดดหน่อยค่ะ
เดี๋ยวหนูให้พี่นัททำราคาไว้ทั้งหมดเลยเผื่อคนจะได้กดไปพร้อมกันหมดเผื่อใครรีบออกจากลงจากไลฟ์อะไรทำราคาให้เสร็จแล้วหนูจับเวลาเลย
อ๋อ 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 โอเคทีมงานทำเวลาเสร็จยังคะเอ้ยทำราคาเสร็จหรือยังคะอืม
เออ
เหมือนมีไข่ติดฟันแป๊บนึง
1 นาทีค่ะ1 นาที
ขอดูดฟันนิดนึง
1 นาทีครับแม่1 นาที
ของคุณเจนนี่มาก
ปิดให้
เจอกันล่าสุดเดี๋ยวนะขอเมาส์อ่ะเจอล่าสุดตอนนั้น
รายการไงโต๊ะนักเรียนอะไรนั่นน่ะค่ะเรื่องสัมภากร
เนาะเนาะเนาะ แล้วตอนนั้นที่ makeover ตอนนั้นหนูยังท้องอยู่เลย
ได้
จำได้ไหม
ได้
วันนี้จะได้เจอหลานไหม
ได้เจอเดี๋ยวพาลงมาให้ค่ะเออ
เออเนาะ แต่งหน้าให้ชีตั้งแต่ตอนนั้นยังท้องอยู่เลย จนตอนนี้เนี่ยหลานมาแล้ว
ลูกสองแล้วเออ
นะ อยู่ตรงนี้ไหมอยู่ด้วยกันไหม
ไม่เอาพี่นัทเลยเด่นเด่น
เออแม่เด่นๆเลยแม่เด่นๆเลยเดี๋ยวพวกหนูจะแซม
โอเค เนี่ยมา พร้อมไหมคะทุกคน
จะเชียร์
ราคาโปรปกติยังไงคะของลิป
ได้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ปกติเนี่ยลิปมันกันแดดของนัทเองนะคะ กับแบรนด์ลิปอิดนึกถึงลิปมันต้องลิปอิดนะคะ นี่คือรุ่นลิปมันกันแดดนะคะ ใครกลัวปากดำปากคล้ำวันนี้นะจัดโปรพิเศษให้ค่ะ 1 แท่งเนี้ยปกติ 299 เพราะว่ากันแดดมันแพงมากแท่งละ
จ้ะ
299 ได้กันแดด SPF 50 PA 4บวกนะคะ แต่ว่าวันนี้มาไลฟ์น้องเจนนี่จะธรรมดาได้ยังไง
เออ
จาก 299 เหลือแค่ 222 บาท เลขสวยอย่างเดียวไม่พอนะคะ วันนี้นัดมีของแถมมาให้เป็นลิปมาสก์ค่ะ เป็นลิปมาสก์ทาปากก่อนนอนก่อนแต่งหน้าได้เลย น้องมาร์กอ้วนๆแบบนี้นะคะ แท่งใหญ่ 5 กรัมนี้นะ ปกติ 229 วันนี้นัดแถมให้ฟรีเลย คือซื้อ 1 แถม 1 ใช่
โอ้โห
คือเราเลือกได้เลย 2 สีนะคะมาเขาลิปมันกันแดดของนั้นเนี่ยจะมี 2 สีด้วยกัน กันแดดเหมือนกัน SPF 50 เหมือนกันนะคะ แต่สิ่งที่ต่างเลยคือขอตัว test นี่นี่นี่น้องเจนนี่จ๋า
อาจจะแม่มา
ความเลิศคือเป็นลิปที่ทาแล้วจะเปลี่ยนสีด้วยนึกออกปะ
เฮ้ย
สีเขียวเป็นกลิ่นองุ่น สีส้มเป็นกลิ่นส้มยูสุนะคะ กันแดดได้สูงเหมือนกันเลย แต่ความเลิศคือดูนี่นะ เนื้อตรงเนี้ยหัวเขาจะเป็นหัวนิ่มๆแบบนี้นะคะ
อ่า
แล้วพอเราทาลิปออกไป เธอจ๋า
269นี้ได้เท่าไหร่พี่ได้กี่ชิ้น
ได้2ชิ้นเลยซื้อ2แถม2เลย
พี่ให้299หรือ269
สองสอง
222 บาทคือ
ยังไม่มาค่ะอาหยุดเวลาก่อน
แป๊บนึงค่ะ
ไม่รู้แล้วก็
อยู่แล้วเดี๋ยวทำราคาก่อนนะปกติมันจะแท่งละ 299 ลดทั่วๆไปจะเหลือ 269 แต่วันนี้ในไลฟ์น้องเจนนี่นะจะให้ 222 บาท พร้อมกับซื้อ 1 ชิ้น แถม 1ชิ้นแบบนี้
อ๋อ
โอ้
เลย
เอาแม่
ค่ะ
ขอเปลี่ยนเป็นคือเนี่ย
อ่ะพี่โรเน่ก่อน
เอาฟิโลเน่ก่อนเอาฟิโลเน่ก่อนได้
เลิศเลิศอันนี้ต้องชงไหมคะ
มา อันนี้เป็นเม็ดน้องเจน
เอาเป็น
อุ้ย
นี่จ๋า
เมฟ
เมื่อกี้น้องเจนนี่ถามว่าพี่เด็กขึ้นใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าตอนนี้พี่มี product ใหม่คือ astaxanthin ใครๆก็จะรู้ asta เป็นตัวต้านแก่
อืม
เนาะแล้วตัวนี้นัทบอกเลยนะคะว่าโอเค
พูดไม่ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ astaxanthin นะคะเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระ
ทำให้เราแบบว่า เด็กลง
ใช่นะ ซึ่งตัวนี้นะคะแอสตาเนี่ยมีหลายที่ทั่วโลก แต่ว่าของแบรนด์ฟิโลเน่เนี่ยนัทบินแบลแอสตามาจากนิวซีแลนด์
อืม
ซึ่งให้
เออ
partner นั้นอ่ะคือพี่20เนี่ยแหละตั้งแต่เป็นแฟนกันจนตอนนี้เลิกกันแล้วนะคะก็ยังทำแบรนด์ด้วยกันอยู่
อ่า
บินไปเอาถึงนิวซีแลนด์มา ดังนั้นใครที่บอกว่าอยากลองทานแอสตาลองเปิดใจให้กับฟิโลเน่ดูนะคะ
ราคาค่ะ
1 กล่อง 990มี 30 เม็ด
เหลือ
เอาไปเลยวันนี้นะเจนนี่
ค่ะ
700ก็ไม่ขาย
เอ้ย
ค่ะ
600ก็ไม่ขาย
เอ้ย
500ก็ไม่ขาย
เอ้ ย
วันนี้เอาไปเลยในราคา
สอง
299 บาท
299 บาทค่ะ
โอ
แม่คิดมาแล้วใช่ไหมแม่ถาม
้
partner แล้วใช่ไหม
ถูกมาก
คือต้องบอกว่าวันนี้นัทอยากเอาสินค้าใหม่เนี้ยของนัทอะมาเปิดกระจายการมองเห็น
จ้ะ
อ่า
เนาะเพราะนัทบอกเลยว่ากับเจนนี่เนี่ยนัทเชื่อเลยว่าการเปิดการมองเห็นในร้านเจนนี่น่ะคุ้มสุดละ
อ่า
นะคะดังนั้นวันนี้อันเนี้ยจาก990ปกตินะจะลดเหลืออยู่ประมาณ 700-800
อืม
จ้ะ
ที่ทำแบบ 10.10 11 11 เนี้ยแต่ในไลฟ์เจนนี่เอาไปเลยค่ะ
โอ
299 เพราะนัทมั่นใจว่า
้
คนที่ทานแล้วเนี่ยจะต้องกลับมาซื้อซ้ำแน่นอนแล้ววันนี้มีจำกัด
ค่ะ อืม
ตัวเนี้ยคืออาจจะไม่ได้ให้ค่าคอมเจนนี่เยอะนะเพราะว่าตัวเนี้ยพี่แบบเอามาเปิดตลาดที่นี่จริงๆดังนั้นใคร
ไม่เป็นไรค่ะ มีไม่เยอะมีไม่เยอะ
มีไม่เยอะเลยนะคะต้องบอกว่าใครที่กลัวแก่นะคะกลัวริ้วรอยนะรวมถึงใช้สายตาเยอะเนี่ยตาล้าสมองเหนื่อยลองทาน astaxanthin และตัวเนี้ยนะให้เต็มโดสที่อย.กำหนดให้เลยนะคะ
อืม
1วันเนี่ยเราสามารถทานได้ไม่เกิน120มิลลิกรัมเนาะก็ทานวันละ2เม็ด
อ่า
softgel นะคะเขาจะเป็นเม็ด
ว้าว
softgel น้องเจนนี่จ๋าเพราะว่ามันจะดูดซึมได้ง่ายกว่า astaxanthin นะเขาจะมาจากสาหร่ายนะคะสีแดงใช่ซึ่งเป็นราชาของการต้านอนุมูลอิสระเลยนะคะดังนั้นวันนี้ใครอยากทานแบบนั้นนะบอกเลยว่ากินวันละ2เม็ดนะคะแค่นี้เลย2เม็ด
จ้ะ
softgel และนอกจากจะมีสาหร่ายสีแดงแล้วนะคะเขายังมีน้ำมันรำข้าวกับน้ำมันอะโวคาโดทำให้การดูดซึมเนี่ยดีมากยิ่งขึ้น1กล่อง30แคปซูลนะกินวันละ2เม็ดเธอจ๋า990วันนี้ไม่ขายเอาไปเลย299บาทค่ะ
อืม เย้
ว่าเราวันนี้ขออัดก่อนเลยเพราะว่าคนเราอายุเพิ่มขึ้นทุกวันนะเจนนี่ถูกไหมแต่เราสามารถทำให้ตัวเองเนี่ยหยุดเวลาอายุได้หรือว่าดูเด็กลงได้ด้วยการดูแลตัวเองนะคะว่าเราตบเลย2เม็ด
เลิ
โอ้
ศ
นี่เลยค่ะ
วันละ2 เม็ดตัวเองจ๋าจิ้มไปเลยนะคะเฟรชสดใส
ใช่แล้วก็จะสดใสเปล่งปลั่ง
แบบเด็กเจนซีเออ
นะเพราะจริงๆตอนนี้เองก็ทำงานหนักมากนะคะแต่ว่าจะไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองล้าคือเราเหนื่อยแต่คนนอกต้องไม่รู้ว่าเราอ่ะดูล้าดูโทรมดังนั้นการทาน
อืม
astaxanthin เนี่ยสามารถช่วยได้และรวมถึงผู้ใหญ่นะให้อาม่าแม่นะกินเพราะว่า
อืม
มีการวิจัยนะคะว่า astaxanthin เนี่ยสามารถทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยเรื่องของการทำงานสมองเนี่ยมันล้าน้อยลงมันช้าน้อยลงได้นะคะดังนั้นใครสนใจวันนี้1กล่องใหญ่ๆสวยๆแบบนี้นะคะ30เม็ดจาก990วันนี้จะส่งฟรีด้วยนะเอาไปเลย299บาทค่ะ
อืม อ่า เออ
ใครอยากดูเด็กนะคะไม่อยากดูแก่ขึ้น ฟิโรเน่ astaxanthin ได้เลยค่ะ
อ่ะพี่นัทไปตัวที่สองตัวที่สอง
อ่ะไปตัวที่สองกันลิปมัน อ่ะ Cloudy ก่อน ตัวนี้นะไป X กับน้องโยชิมา
อ่
อ่า
นะเป็นลิปที่ต้องบอกว่าตอนนี้เด็ก
า
Gen Z มีห้อยกระเป๋าทุกคน
วาย
น้องเจนนี่ค่ะเขาจะมี 12 สีด้วยกัน และปกตินะคะ ราคา 315 บาท 1 ชิ้นจะมีที่ห้อยแบบนี้เจนนี่น่ารักไหม
สวยมากเลยอ่ะ
ใช่หรือจะไปห้อยโทรศัพท์ห้อยกระเป๋าก็ได้นะคะ มี 12 เฉดสีด้วยกันทุกคน
โอ้โห
จะมีตั้งแต่เบอร์ 1 ถึงเบอร์ 6 นะคะ จะเป็นโทนสีส้มแดงแบบนี้นะคะ ชมพูแดง ส่วนเบอร์ 7 ถึงเบอร์ 12 เนี่ย จะเป็นสีส้มอิฐกับสีนูดเจนนี่ชอบโทนประมาณไหนลูก
จ้ะ
ส้มอิฐค่ะสีโน้ต
โอ้โห บอกเลยว่าน่ารักมาก และสีที่นาชอบสุดคือเบอร์ 08 ถ้าเป็นโทนแบบส้มอิฐนะ
โอ้เลิศ
ว่าเราขอเช็ดปากทาทีนึงเลยดีกว่า
เลิศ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 แม่
สวอตโชว์ให้ดูเลยดีกว่า
จ้ะ
ทายังไงคะพี่
แค่จิ้มเข้าไปเลยน้องน้องเจนนี่ มันจะเป็นเนื้อมูสจิ้มแล้วมันจะนิ่มๆปะ
อุ้ย
ใช่ มันจะเป็นเนื้อมูสมันจะแบบนิ่มๆ
อุ้ยแรงมาก
ทาได้ทั้งตาแก้มปากนะคะ
ค่ะ
นุ่มมาก
และจะช่วยเบลอร่องปาก ถ้าไปทาแก้มก็จะเบลอรูขุมขนด้วย
อ่าไหนลองสิ
ไหนคะแม่ไหนคะไหนคะไหนคะแม
แล้วดูนะ เนี่ย่
อุ้ยสีนี้เลิศอยู่
แล้วดูสี
อุ้ยใช้แบบน่าใช้มากอันนี้พี่นัททิ้ง
นะแม่
ใช่
ไว้ให้หนูหมดเลยนะ
อุ้ยนี่เลิศนะ
ได้ได้เดี๋ยวพี่ทิ้งไว้ให้เลย12สี น้องบูมด้วยอีกเซตหนึ่ง
อุ้ยขอบคุณค่ะแม
แล้วดูนะ
่
เธอ
นี่
นี่ น่ารักเลย ตอนนี้นะทาอยู่คือเบอร์ 08 นะคะ แต่ถ้าถามว่าเบอร์ที่ขายดีที่สุดเลยนะ แบบสุดยอดเลยคือเบอร์ 03 แล้วคนชอบเอาซื้อไปทาข้างใน คือมันผสมกันได้เจนนี่นึกออก
เอาเดี๋ยวหนูผสม
แม่
ปะ
ดีกว่า
เออเนี่ย แล้วนะก็จะเอาเบอร์สีแบบ เราทาสี base ทั่วปากไปก่อน แล้วเอาสีเข้มๆ สีชัดๆนะคะ อย่างเบอร์ 2 กับเบอร์ 3 เนี่ยทาข้างใน
ของเจนเบอร์9แล้วก็เอาเบอร์นี้ทาข้างในใช่ไหม
ของบูมเบอร์ 2
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เอาสีชมพูอะทาข้างใน เบอร์ 2นี่คือแบลมากนะ
ใช่แม่
ชะนีมากชมพูมากเลยลูกบูม
มีกระจกด้วยนะมีกระจกด้วย
และพวงกุญแจนี้นะคะ นัดมีแถมให้ทุกชิ้นนะคะ เขาจะแถมอยู่หลังกล่องแบบนี้เลยนะคะ ปกติชิ้นหนึ่ง315 บาท รุ่นนี้เป็นที่นัดไป X กับน้องโยชิ วันนี้ในไลฟ์น้องเจนนี่เอาไปเลย 195 บาทค่ะ
โอ้โห
และนะต้องบอกก่อนนะว่าเห็นสีสีแบบนี้ทุกชิ้นบำรุงนะเจนนี่เพราะ
อืม
อ่า
พี่อยากทำแบรนด์ลิปบำรุงหรือว่าลิปมันนะคะแต่ว่ารุ่นนี้จะเป็นแฟชั่นได้ทั้งสีด้วย
อืม
ทาตาแก้มปากก็ได้ แล้วก็บำรุงไปในตัวนะคะ
โอ้โห
ใครปากแตกปากดำปากคล้ำเนี่ยแนะนำให้ลองเลยกับรุ่น Cloudy แล้ว packaging น่ารักมาก อันนี้นะไปขึ้นโมใหม่มานะ
น่ารักมากเลยพี่
จะไม่มีทางซ้ำใครแน่นอนเด็ดขาดนะคะ เป็นไงเจนนี่เนื้อมันน่ารักนะ
เนื้อนุ่มมากค่ะ
ใช่น่าบอกเลยว่าน่ารักแบบน่ารักมากๆน่าจะสวอตสีให้ดูตรงนี้นะทุกคนค่ะ อย่างเงี้ย พอเราจิ้มขึ้นมามันจะเป็นนุ่มๆแบบนี้เนาะ แล้วพอเราทาไปตรงเนี้ยดูนะ
เลิศแม่
เธอดูสีดิ มันจะ ombre มันจะเบลอร์ มันจะนวลๆแบบนี้เลย และที่นะสวอชอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นเบอร์ 04 ค่ะ แบบนี้นี่
สวยมาก
น่ารักมากเขาจะมีทุกโทนเลยนะคะ
อืม
หรือว่าถ้าคุณเป็นคนแบบว่าผิวแทน ผิวสองสีผิวน้ำผึ้ง เธอตั้งแต่เบอร์ 7 ถึงเบอร์ 12 นะคะ ก็สามารถดูในตะกร้าได้เลยนะ ก็จะเป็นโทนแบบส้มอิดๆแบบนี้นี่
โอ้นี่ก็สวย
เจนนี
พี่เลือกสีแบบว่าคือจบแล้วอะ
่ นะโอ้โหพี่ใช้ประสบการณ์ที่สะบัดแปรงมา10 กว่าปีเนี่ยเอามาทำแบรนด์ลิปมันนั่นแหละ
เนาะ เจ้าของสะบัดแปรงเนาะทำลิปเนาะจะต้องทำถึงอยู่แล้วเออ
ค่ะแล้วมีทั้งหมด12สีด้วยกันนะคะใครสนใจกดลงตะกร้าแต่จะบอกว่าเนี้ยคือคนชอบซื้อหลายสีเจนนี่
สวยหมดเลย เขาบอกว่า neutral สีอะไรคะ
จ๋า
neutral
นุดแบบ nude nude ธรรมชาติใช่ไหมน่าจะบอกว่ามันมีหลายโทนมากแต่ว่านี่เบอร์9ที่เจนนี่ทาก็น่ารักมากนะ
เขาบอกว่ามีโทนแดงเชอรี่ไหมคะ
โอ้โห
แดงเชอรี่
นี
ทาให้ดูหน่อย่พี่เออ
เหมือนจะเบอร์6นี่เลยค่ะเดี๋ยวนะเช็ดปากให้ดูเบอร์6นี่เป็นสีที่ชัดสุดจึ้งสุดนะใครบอกว่าอยากดูจึ้งจึ้งตัวแม่ชัดๆเลยนะ
อืม ทาแก้มได้ไหมคะ
นี่ ได้เลยค่ะโอ้ยมีใคร
หนูมาแม่
มาแก้มบูมเนี่ยแหละมาดูนะอะจากหน้าสดๆแบบนี้นะคะตรงแก้มเราแค่ถัดไปแล้วเนื้อมันเป็นเนื้อมูสมันจะเกลี่ยง่ายน้องบูมเนี่ยเห็นปะ
มาเลย อืม
อืม
แล้วมันจะช่วยเบลอรูขุมขนด้วย
อืม
แล้วดูแก้มยายบูมตอนนี้แล้วเลือแบบน่ารักมากนี่แบบนี้เราแอบแบบทัดตรงจมูกนิดนึงแบบเปรี้ยวแบบเขินๆเนื้อป้าลงตาก็ได้นี่แล้วดูอ่ะ1
เออ
2ตึ้งน่ารักมากน้องบูม
เลิศแม่
เนี่ย คือหล่อนแต่งหญิงได้เลยอะตอนนี้
อุ้ยแม่
และนี้เบอร์06นะคะหรือว่าจะลองมาทาที่ปากก็ได้ดูนะจากปากสดๆนี้นะเราจะแต้มนิดเดียวตรงกลางก่อนแล้วก็ค่อยไล่
จ้ะ
blend หน่อย ทีนี้ดูดิ
ไหนอันนี้ขอดูที่มือได้ไหมคะว่าถ้าติดที่มือจะเป็นยังไง
ได้เลยค่ะ สวอชที่มือให้ดูชัดๆหนึ่งที
โอ้โห
เธอดูสี
ไม่มีคำว่าไม่ติดเลยนะ
น่ารักมาก ใช่สีจะแน่นมากแล้วก็จะช่วยเบลอรูขุมขนหรือว่าเบลอร่องปากได้ด้วย
ดีมาก แนะนำส้มอิดเหรอคะส้มอิดอันไหนคะพี่นัท
สีเยอะมากเจนนี่จ๋า
อันนี้เหรอ
ได้อันนี้ก็ได้เพราะตั้งแต่เบอร์7ถึงเบอร์12 เนี่ยจะเป็นส้มอิฐเลย
มาดูเบอร์เก้า เบอร์เก้าส้มอิดพี่เจนนี่นะทุกคน
ค่ะ ใช่
ทำแบบพี่นัทเลย
beauty blogger มาก
โอ้โห
เลิศ
ค่ะ
โอ้ยเลิศ
แต่ถ้าใครอยากได้สีส้มแบบส้มอิฐมากๆนะอันนี้เบอร์07นะคะ
แพ็กเกจน่ารักมาก
ก็จะเป็นส้ม ขอบคุณค่ะ
พี่นัทไหนอะเอามาแล้วยังหรือว่าต้องส่งมาทีหลังอะ
ไม่แพ็คนี้เดี๋ยวพี่ให้เจนนี่เลยใช่แพ็คนี้พี่ให้เจนนี่ไปเลยค่ะ
โอ้ย ขอบคุณค่ะ
อันนี้จะเป็นเบอร์07จะออกส้มๆแบบนี้น่ารักมากนะคะ
อุ้ย จึ้งนะนี่จะได้หมดนี่
ได้ให้เลยให้เลย
ส่งมาให้บูมด้วย
ได้ค่ะแล้วจะบอกว่าเนี้ยนั้นมีตะกร้าลองกดดูนะในตะกร้าที่ปักหมุดอยู่ตอนนี้จะมีแบบแพ็คเบอร์1ถึงเบอร์6จากปกติเกือบ 2,000 ในร้านเจนนี่พี่ให้เลย999 เอาไปเลย6 สีค่ะหรือว่าเนี่ยลองเลือกได้เลยว่าเราอยากได้โทนชมพูหรือโทน
โอ้โห
ถ้าโทนชมพูคือ
ส้ม โทนชมพูคือเบอร์1ถึงเบอร์6จะเป็นแบบนี้นี่นะคะก็999หรือว่าจะเป็นเบอร์7ถึงเบอร์12นะคะเป็นโทนส้มนูดส้มอิฐนะคะก็999หรือจะซื้อแยกชิ้นก็ได้ค่ะ
เออ ค่ะ เออ ต่อไปอีกตัวหนึ่งค่ะพี่นัทค่ะ
มา ลิปมันกันแดด
อันนี้หนู
เย
ใครกลัวเก็บเลยเก็
เก็บเลย
้
บเลย ใครกลัวปากดำปากคล้ำนะคะนะบอกเลยว่าเอาเลยใช่ไหมมันน่ารักเนาะแล้วนะจะบอกเนี่ยเอาไปห้อยพวงกุญแจอย่างเงี้ย
ยูจินเป็นไอยูจินกรีดตายแล้วยิ่งมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วชอบทาลิปมาก
นี่ค่ะลิปมันกันแดดทาลิปรุ่นไหนแล้วก็ตามนะนัทขอเตือนว่าถ้ากลัวปากดำปากคล้ำคุณต้องทาลิปมันกันแดด
อ่ะ
อ่ะน้องเจนนี่พี่ฝากเปลี่ยนตะกร้าหน่อยนะ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวหนูเช็ดอันนี้แล้วลองทาตัวนั้น
ได้ค่ะจะบอกว่ารุ่นนี้นะมีทิชชู่เปียกนะคะโอเค
เดี๋ยวนะพี่ให้กี่แท่งคะไอ้192เนี่ย
เหมือนจะมีไม่กี่แท่ง ใช่เพราะปกติอันเนี้ยคือมัน
โอ้ อันนี้ราคาต่อหนึ่งแท่งถูกไหมคะ
ใช่เอ๊ะเราขาย222ไม่ใช่หรอ ทำไมทำตะกร้าเสร็จมันเหลือ192อ่ะ
มีคูปอ
คูปอง
ง
โอ้โหคือขอแท่งแยกได้ไหมมีแบบแยกไหมนี่ปกติ1แท่งนะคะ299วันนี้ในไลฟ์น้องเจนนี่นัดลดให้เหลือ222บาทไม่พอนัดแถมตัวนี้ค่ะลิปมาสก์ตัวนี้จะเป็นลิปมาสก์ก่อนนอนปกติรุ่นนี้ขายดีมากแต่วันนี้เอามาแถมให้ใน
เนี่ยแม่
ทาให้หน่อย
ไลฟ์น้องเจนนี่
ให้หนูหน่อย
นี่น้องเจนนี่อยากทานไหนอันนี้นะอันนี้จะเป็นลิปมาสก์เจนนี่โทษนะลูกโอ้โหหนูนอนน้อยใช่ไหมช่วงนี้
อ๋อสีนู้น นี่ค่ะ
ปากจะแห้งนิดนึงหนูเอาตัวเนี้ยมาสก์ไปเลยแล้วมันจะนุ่มๆแล้วแท่งใหญ่แบบเนี้ยมันเอาไว้วนๆตัวนี้จะไม่มีสีนะคะแต่ว่าจะเป็นกลิ่นนึกออกปะ
อุ้ยหอม
กลิ่นกุหลาบ
เอ้ย
คุณหนูคุณหนูนะคะและอันเนี้ยเป็นของแถมค่ะ222บาทเป็นของแถมเมื่อคุณซื้อลิปมันกันแดดของลิปอิดนะคะตัวนี้นะบอกเลยว่าจุดเด่นคือทาแล้วเย็นเพราะเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองร้อน
ไม่พี่ค่ะอันนี้คือแท่งเดียวหรือสองแท่งนะคะลูกค้าถาม
แท่งเดียวค่ะให้เลือกว่าเอาสีไหนสีเขียว สีเขียวเปลี่ยนเป็นสีชมพูสีส้มทาแล้วเปลี่ยนเป็นสีส้ม
หนูต่อเวลา2 นาทีสำหรับลิปตัวนี้
โอ้ยขอบคุณค่ะเจนนี่มาเดี๋ยวพี่นัทสวอชให้ดูชัดๆนะคะตัวสีส้มเนี่ยเนื้อมันจะเปลี่ยนเป็นสีส้มตัวสีชมพูเนื้อมันจะเปลี่ยนเป็นสีตัวสีเขียวเนื้อจะเปลี่ยนเป็นชมพูนะคะ
เขียวแม่ หนูขอทาสีเขียว
ได้เลยค่ะน้องบูมนี่แล้วกลิ่นนะน้องบูมจะติดใจเพราะว่ามันเป็นกลิ่นนี่
ได้ค่ะแม่
องุ่นนะคะ Icy Grape และสีส้มเนี่ยจะเป็นกลิ่นยูสุค่ะ
ยูสุเหรอ
ใช่แล้วสีเนี่ยจะเปลี่ยนตามอุณหภูมินะคะตอนแรกทาไปมันจะเป็นเจลใสๆเนาะเป็นลิป oil แต่สักพักหนึ่งนะคะเขาจะทำให้ปากเราเย็นเย็นเสร็จปุ๊บจะเปลี่ยนสีตามอุณหภูมิแบบบางคนทาจะชมพูมากชมพูน้อยเนี่ยแล้วแต่อุณหภูมิในตัวเรา
ซื้อลิปต้องซื้อของ Beauty Blogger ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าประสบการณ์ชำนาญมาตลอดระยะเวลาที่สะสมตั้งแต่แรกคลอด
ฝาก โอ้โหฝากแบรนด์ลิปอิดด้วยนะคะเชื่อว่าหลายคนเคยซื้อไปใช้แล้วก็พิมพ์เข้ามาบอกได้นะคะว่าใช้แล้วติดใจยังไงดียังไงนะคะวันนี้นะเอาโปรที่แบบแรงมากๆมาให้จริงๆเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยกลัวปากดำปากคล้ำแต่งหน้าเสร็จแล้วอย่าลืมทาลิปมันอีกหนึ่งรอบนะคะโดยเฉพาะลิปมันกันแดดเนี่ย ฮะน้องบูมมันไง
หนูรู้สึกว่ามันเย็นแล้วก็ชุ่มปากเพราะว่าหนูว่าแม่หนูเช็ดเครื่องสำอางตลอดเวลาเราเล็บด้วยอันเนี้ยมันทำให้หนูรู้สึกว่าแบบมันอิ่มอะแม่มัน
ค่ะ
เดี๋ยว
อิ่ม
ใช่ใช่ใช่
หนูให้พี่ 12 นาทีทำไมเนี่ย
เลยอะ
เนี่ยอุ้ยน้องเจนนี่ให้พี่เยอะจังเลย12นาทีเลยเหรอลูกขอบคุณนะคะอ่ะนี่สีมันจะเริ่มมาแล้วเห็นปะมันจะมีโทนชมพูกับโทนส้มนะคะ
เอาล้อเล่น
อย่างตอนนี้นะทาเป็นโทนส้ม น้องบุมจะทาเป็นโทนชมพูนะคะ
ชมพูค่ะแม่
เราเลือกเลย สีเขียวเปลี่ยนเป็นชมพู สีส้มเปลี่ยนเป็นสีส้ม แต่เลือกสีไหนก็ตามนะแถมลิปมาร์คให้ด้วย200กว่าบาทฟรีค่ะ
เย้
ลองสีส้มดีกว่า
ได้เจนนี่ลองเลย
ทาทับลิปมาร์กเลยเหรอคะ
ทาได้เลยค่ะ เพราะว่าทุกอย่างเป็นตัวบำรุงทั้งหมดเลยน้องเจนนี่จ๋าแล้วกลิ่นนะเป็นส้มยูสุเธอแล้วมันจะเย็นๆเจนนี่
โอ้
เฮ้ย
เพราะเมืองไทยมันร้อนนึกออกปะ
จริงแม่
ทาตัวนี้แล้วมันจะเย็นๆปากนิดนึง
อุ้ยชอบอันนี้เอาไหมไหมคะ
ได้เดี๋ยวพี่ให้อีกนี่ให้เลยนะคะวันนี้รุ่นลิปมันกันแดดนะคะ
โอเค <laughs>
ซื้อ1แถม1ค่ะ ราคารวมๆเนี่ยปกติเกือบ600 บาท วันนี้เอาไปเลยค่ะ
จ้ะ
เหลือแค่222 บาท แล้วดู texture นะ
เล
จะเป็นิเงาเงาออยๆบำรุงแน่นมาก
ศ
กันแดด SPF 50 นะคะ
ขอโทษ
แปลว่าใครที่บอกกลัวปากดำปากคล้ำนะ ทาทุกวันสูบบุหรี่นะคะ หรือว่าใช้ปากเยอะไม่ว่าจะใช้จากเหตุการณ์อะไรก็ตามนะ ถ้ากลัวปากดำปากคล้ำทากันแดดทุกวัน เรายังทากันแดดให้หน้า อย่าลืมทากันแดดให้ปากด้วย วันนี้ซื้อ1แถม1แบบนี้ให้เลยนะคะใช
กดของพี่นัทก่ดของพี่นัทไปอย่างละเซตไป
โอ้ยขอบคุณค่ะ ยังไงฝากลิปอิดด้วย
ชอบ
หรือว่าฝากฟิโลเน่ด้วยนะคะใช
เอ อขาย่ดีมากคุณพี่ตอนเนี้ย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกบ้าน
โน่นจะเขาดาว3.5 ล้านกับพี่นัทแล้วนะ
อ๋อเหรอเออมาจะได้คิวพี่ไหมเขาดาว3.5 ล้านเนี่ย
ได้ตลอดค่ะ
โอเค มาฝากทุกคนด้วยนะคะ
เออ
วันนี้นะพยายามจัดโปรแรงๆให้มากจริงๆ แบบกับลิปทุกรุ่นเลย
30วิสุดท้ายเร็วๆเร็วๆจะเอาอะไรจะเอาอันไหนจะเอาอันไหน
ฝากทุกคนด้วยนะคะ มาค่ะ เอาอันไหนฝากหน่อยนะคะ
ฝากนะคะใครที่เล็งไว้อยู่แล้วอ่ะแล้วจังหวะไม่ได้สักทีหนึ่งเนี่ยวันนี้มากดเลย
ค่ะ
เออ
นะฟิโลเน่นะคะ ก็ลดราคาให้นี่ลิปที่เอ็กกับน้องโยชิก็ลด หรือว่าจะเป็นลิปมันกันแดดที่ปกตินะไม่ทำโปรนี้เลยนะ แต่ว่าเขาบอกว่ามาหาน้องเจนนี่ต้องมีราคาพิเศษ
อุ้ย ดูปากหนูสิขนาดกินข้าวมัน
เห็นว่ามันจะออกโทนแบบ มันจะมีความส้มๆ แล้วมันจะออยๆเงาๆน่ารักแบบมากเนี่ย ปากมันจะดูอิ่มฟูด้วยนะคะ ใครบอกว่ากลัวปากดำปากคล้ำนะคะปากแตก
อ่ะ ขออนุญาตคิดยอดรอนะคะ
มาเลยน้องเจนนี่พี่ก็ลุ้นเหมือนกัน
ใช่ค่ะอยากได้เงินพี่นัทมาก
ลุ้นมากว่าจะกี่บ้านนะคะ
อาฟิโลเน่ก่อน
มาค่ะ
ฟิโลเน่นะคะ
ฟิโลเน่กี่บ้านคะ
500บ้าน120,000
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนนะคะ
แล้วก็ ลิปคลาวดี้
ค่ะ อุ้ยลิปคลาวดี้เอ็กกับน้องโยชิ จะได้กี่บ้าน
1,500บ้าน300,000
เออ
แล้วก็
ลิปกันแดดเนาะ
ลิปกันแดด
จ้ะลิปกันแดด มา
1,500บ้านอีก300,000ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่นัทได้ทั้งหมดก็คือ800,000 บาททั้งหมด โอ้โห
อีกนิดจะลานแล้วอ่ะ อีกนิดนึงจะล้านแล้วจริง
อ่ะอีก500 ชิ้นเลยหนูจะเอาค่าคอมเพิ่ม
อ้า
ๆอ่ะนะ
จะเอาค่าคอมเพิ่ม
อีกนิดนึงจะล้านได้ให้เจนนี่ได้อยู่แล้ว
อ่ะอีก 500ชิ้นจะเอาค่าคอมเพิ่มไป
นะคะแล้วไม่ต้องห่วงนะกดสั่งวันนี้พรุ่งนี้เราส่งเลยนะคะใครแล้วดู
จ้ะ
texture ปากพวกเราตอนนี้สวยมาก
พี่นัทเอาอะไรทาแก้มให้หนูเพิ่มหน่อยค่ะ
ได้ค่ะหนูอยากได้ mood ประมาณไหน
เอาแบบว่าส้มๆสุขภาพดี
งั้นพี่ขอทาเบอร์เป็นสีที่พี่ชอบมากๆพี่ห้อยสีเนี้ยไว้กับโทรศัพท์พี่เองนะขออนุญาตนะคะ
อยากให้พี่แต่งให้อีกอ่ะ
เออ
คิดถึงเนาะตอนนั้นเนาะที่ makeover กันอะ แล้ววันนี้สามีอยู่ไหนยังไม่ได้ say hello กันเลย
สามียังไม่ตื่นเพราะว่าเมื่อคืนสามีโซโล่ยาวให้ลูกค้าจนถึงเช้า
โอ้โห แต่พี่บอกคู่หนูน่ารักมากเลยนะช่วยกันแบบทำมาหากินอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วยกัน
ขอบคุณค่ะ แหม
support
ไอคนไม่มีคู่มา เช้าเย็นเดินขึ้นรถล้างหน้าแปรงฟันออกกำลังกายแทบไม่ต้องพูดคนก็ดูเยอะ
โอ้ย นี่เอางี้ไว้วันไหนไปวิ่งด้วยกันไหม ไปออกกำลังกายด้วยกัน
ชวนอย่างอื่นได้ไหม
โอเคโอเค
กินหรือว่าอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วดูสีแก้มน้องเจนนี่ข้างนี้เห็นปะมันจะมีความแบบส้มๆละมุนละมุนขึ้นมาเนี่ยอย่างเงี้ยน่ารักมากพี่ขอทำให้สองข้างนะ
ค่ะ
จะได้เท่ากันนะคะ
เท่ากันเดี๋ยวพี่แอนทองมาจะได้เป็นนักแสดงละลาไง
อ๋อ มา นี่
เจมมาก็มาวันนี้
โอ้โห คนมาหาหนูเยอะมากดีจะบอกว่าดีใจกับน้องนะคุยในโทรศัพท์ไปแล้ว
ใช่ แล้วว่าหนูวันนี้หนูตัดสินใจแล้วมีผู้ใหญ่ทักมาบอกหนูว่า
จ้ะ
ดราม่าจะทำอะไรหนูไม่ได้ถ้าหนูไม่อนุญาตให้เขาเข้ามาทำเพราะฉะนั้นต่อจากนี้หนูจะไม่สนใจอะไร หนูจะตั้งใจทำงานหน้าที่ของหนูก็พอ
พี่อยากบอกเจนนี่นะว่าเมื่อเช้าเห็นตั้ง status อยู่แต่จะบอกว่าคนชมเราก็เยอะ
ขอบคุณค่ะ
เราต้องโฟกัสที่พลังบวกถูกไหม
ได้
คือถ้าเราโฟกัสพลังงานดีๆเราจะเห็นแต่พลังงานดีๆเนาะ
อันนี้ที่ทาอยู่คือคลาวดี้นะ
คราวดี้ค่ะเบอร์ 07 นะคะ
เนี่ยได้พวงกุญแจแบบนี้เลย
ใช่อุ้ยอันนี้สีนี้เหมาะกับหนูนะ น่ะ
คลาวดี้หนูให้อีก200ตลับเลยจะได้อย่างละ 2,000 จะ 6,000 บ้าน
โอ้ถึงเลยเหรอวันนี้ถึงเลยเหรอโอ้ยทุกคนขอบคุณมากเลยนะคะที่กดให้อันนี้เป็นเบอร์
เออแล้วถึง
เนี่ย
07นะคะ
แล้วก็ทำเป็นจะไม่มาหาน้อง
ตอนแรกจะไม่ทันอีเวนต์แต่พอขอบคุณมากที่หนูเลื่อนเวลาให้พี่
นอน โอ้หนูอยากใช้ก็รู้ว่าพี่เอามาให้อยู่แล้ว
ตอนแรกจะคอหากันแต่เจนนี่พอได้โทรคุยมาวิ่งอีเวนต์เสร็จมานี่เลยนะคะ
ถ้าหมดเบิกได้ตลอดไหม
ได้สิ
เห็นไหม
เม็ดสีชัดมาก
ใช้ดีอะแม่
ดูเบอร์10นะทุกคนดูนะเวลา
ค่ะ
แล้วสีตรงปกอะ
ใช้พี่หนูไม่เคยเห็นลิฟต์ที่ทำแบบนี้เลย
นุ่มๆเนาะมึงเนาะ
ใช่มันเป็นเนื้อมูสเนื้อก้อนเมฆ
คือคนอื่นเขาพยายามขายปงขายแปรงของพี่คือนิ้ว
ใช่จริงๆมีแปรงด้วยแต่ว่าเดี๋ยวต้องโดนค่าตะกร้าเพิ่มไง
ไม่แต่ว่าอันนี้หนูว่าโอเคแล้ว
ก็เลยแยก นิ้วได้เลย
คือจบแล้ว
นิ้วได้เลยแล้วดูนี่อันนี้เป็นเบอร์12 นะคะ
ปิดเสียงหน่อย
ใช่อันนี้เป็นเบอร์12จะเป็นโทนแบบ nude nude กะปิแบบนี้ใครที่บอกว่าเมื่อกี้มีเห็นคนเมนว่าหนูอยากได้สีแบบ nude nude กะปินิดนึงเธอจ๋า
ขอดูเบอร์6หน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะเบอร์06นะคะนี่
พี่บูมน่ารักมากวันนี้
ค่ะ
พี่ นัทเติมให้ค่ะ
มึงไม่ไปโชว์ตัวกับกู
เบอร์06 ที่นัททาอยู่นี่
เป็นการไลฟ์สดที่คนนั่งดูกูอยู่ประมาณ1,000 คนอะไอ้บ้า
เมื่อเช้าใช่ไหม
ใช่ค่ะไปโชว์ตัว
เลิศนะเลิศนะ เบอร์06ค่ะ จะออกแดงๆนิดนึงแบบนี้ค่ะ
อุ้ย อุ้ยสวยอ่ะ
นี่
สวย
หนูต้อง tap ข้างในโทษนะปล่อยปากนิดนึง
เอาแถบข้างในแถบข้างใน
เออ
น่ารักแม่มันใช้ได้หมดเลยเนาะทั้งปากทั้งแก้มคือตลับเดียวแล้วอยู่ได้นานด้วยนะแม่
ใช้ได้หมด อยู่ได้เลยตาแก้มปากนี่
ตาแก้มปากเนี่ย
น้องเจนนี่เลียฟันทีนึง
เลิศ
ปุ๊บเป๊ะนี่แหละค่ะ
ไม่ใช่ติดลิปนะติดน้ำพริก ขอโทษค่ะ
<laughs> น้ำพริกยังติดอยู่
โอ้พี่นัทขอโทษขอซูมปาก
มันน่ารักดูดิเจนนี่
เลิศ จึ้ง
โอ้โห เข้าใจแล้วทำไมวันนี้แบบฉันจะขายได้ล้านหนึ่งเนี่ยวันนี้ดูดิน่ารักมากเราแพคเกจจิ้งมันน่ารักจริงๆพวงกุญแจดอกไม้นี่แถมให้นะ
ปึ้ง ปึ้ ง อุ้ยแม่
นี่ไงทำแบบพี่นุ่นไงที่นั่งๆแล้วก็ซูมแล้วก็สวยเลย
คะ
แล้วก็ได้สวยเลย
อันนี้แบบได้ครึ่งนึงก็ไม่ถึง
แต่สีแก้มน่ารักมากนะเนี่ยทั้งสีแก้มสีปากเบอร์
สีแก้มคือ
แต่หนูชอบตรงสีไม่เพี้ยนนะแม่
07 ใช่นี่ น่ารักน่ารักเลย
สีไม่เพี้ยนจากกล้องอะของจริงกับกล้องสีไม่เพี้ยน
ใช่ค่ะ นักคิดมาแล้วเพราะ beauty blogger ถ้าทำมาต้องตรงไม่งั้นโดนด่านึกออก
สวย
เออ
ปะใช
มากสวยม่าก
ฝากด้วยนะค
โอ้โห
มาสรุปยอดรอบสุดท้าย
ะ มาค่ะ สรุปยอดกัน
ลิปคลาวดี้ 2,000 ชิ้น 450,000
อันนี้เหรออันนี้เหรอ
ใช
ใช่ค่ะ
่
2,000 ชิ้นออกแล้วค่ะ
แล้วก็ลิปกันแดด
มา
2,000 ชิ้น 450,000 เป็น 900,000 บาท
เย้
อันนี้ก็ได้ 2,000 หรอ
ใช
ใช่ค่ะ
่
โอ้ยขอบคุณค่
แม่
แล้วก็ฟีโรเน
ะ ตัวต้านแก่ค่ะมาค่ะ
่ 500 บ้าน 130,000 ทั้งหมด 1,300,000 ค่ะ
1,030,000ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนด้วยนะคะ
4,500 บ้าน
โอ้โห ท่วมมากพนักงานรอแพ็คละ
อยากจ่ายค่าคอมหนูเพิ่มหรือว่าพอแค่นี้ถ้าจ่ายค่าคอมเพิ่มต้องขายอีก500 บ้าน
เอาไงทุกคนสู้ไหม
หนูได้หมด
สู้ไหม
โจ้ โจ้อ่ะ
อ่ะงั้นขอ
สู้
อีก500 บ้านพี่จะได้จ่ายหนูทั้งหมด200,000เอ้ยไม่ใช่5,000
อ่ะ
บ้านมันเท่าไหร่ 250,000
250,000 มาค่ะ
มาให้เจนนี่ได้อยู่แล้วมาทั้งทีวันนี้ต้องจัดนะคะงั้นเราขอดันตัวนี้นิดนึงนะ
ค่ะแม่
อยากจะบอกว่าใครที่กลัวการแก่ขึ้นทุกวันทุกวันนะอย่าง
อย่าพูดตั้นจัง
โอเคได้นะบอกเลยว่าอนุมูลอิสระมันน่ากลัวมากตอนนี้ทานแล้วจะช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะช่วยทำให้เราเนี่ยดูเด็กดูสดใสนะคะไม่เพลียไม่เหนื่อยจ้ะ
เบอร์ 10 ให้ดูหน่อย เบอร์10ค่ะ
เบอร์10ได้เลยค่ะนี่เบอร์10จะเป็นโทนสีนี้ค่ะตรงฝาจะเป็นสีนี้นะคะแล้วดูตลับข้างในซึ่งเธอดูนี่นะ1 2โบ๊ะ
เลิศ
นี่คือสีเบอร์10แล้วดูดิ
ทำพรุ่งนี้เช้าไม่ได้
ถ้าเอาไปทาแก้มนะ น่ารักมากเนี่ยหรือจะทาปากก็ได้นึกออกปะสีนี้เป็นสีที่แบบสุดมากจริง
จ้ะ
น้องจะบอกว่าสีเนี้ยมันน่ารักแบบ
ครบแล้วค่ะ 5,000 บา
ครบแล้วเหรอยังไม่ทันขายเลยมาแล้วเอาสวัสดีครับเมื่อกี้เพิ่งพูดถึงเลย
ท อ่ะทุกคนวันนี้พี่นัทก็คือแบบขายได้เป็นล้านตอนนี้ยอดของเราเขาดาวที่4 ล้านบา
4 ล้านบาทค่ะ
ท ปังมาก
ปังมาก
ขอบคุณด้วยค่ะขอบคุณทีมงานทุกคนด้วย
โอ้โ
ขอบคุณค่ะแม
นะขอบคุณน้องบูมคุณเจนนี่
ห
่
ค่ะ
ขายได้เป็นล้านเลยเดี๋ยวมาใหม่นะ
ได้ให้พี่นั่งอยู่ช่วยขายอะไรต่อไหมฉันมาแล้วเนี่ยโอ้
เก็บให้หมดเก็บให้หมด
ตะกร้าต่อไปคืออะไร
ไม่ให้แล้วพี่โรเน่ด้วย
เอาไปเอาไปเอาไป
บูมอ่ะมึงกินเยอะๆพี่โรเน่
กูกินขา
มึงไม่แต่งหน้านี่กูใช้
<laughs> น้องบูมเดี๋ยวยังไงคราวนี้เดี๋ยวพี่เอามาให้อีกนะ
ได้ขอบคุณครับแม่
ค่ะ
ของพี่นัท 5,000 บ้านนะจ๊ะ
ค่ะขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนด้วยนะคะ
ไป 6,000 แล้วนะแต่ว่าเอา 5,000 พอ
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ปังมากไป 6,000 บ้านแล้ว
เนาะ อ่ะ ให้พี่ช่วยนั่งเล่นอะไรไหม
ของลูกค้าทางบ้านคืออะไรครับป้าน้อย
เป็นตัวนี้ค่ะแม่
โอ้โห
คืออะไรอ่ะ ตัวนี้คืออะไรเอ่ยทีมงานจะช่วยเก็บนี้มา
น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น อันนี้ของแบรนด์ใหม่เล็กๆเพิ่งทำกันอะไรเงี้ย
หรอ แต่ใครๆก็ต้องกินน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะ
เอา โอเคค่ะ
หรอ
เออถ้าจะช่วยอยากให้
พร้อมครับ
เอ
สุขภาพดีอ่ะ
อเลิศเลิศแม่นาช่วยชาวบ้านขอบคุณนะคะแม่
มามามา มาหนูตั้งมา
แม่นี่เราขอไลฟ์หน่อย
ได้ได้เอออันนี้
สวัสดีจ้า
เอา
ฝากด้วย
โดนปากแล้ว
ได้ได้เอาฝากด้วยเออเดี๋ยวพี่เอาแท่งใหม่
สวัสดีค่ะ
ทำโปรหรือยังจ้า